ทุกคนคงมีความฝัน ฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างในชีวิต และจะดีกว่านี้ไหม ถ้าการที่จะก้าวสู่ความสำเร็จของคุณ มีไปพร้อมกับสิ่งดีๆเหล่านี้ ที่เราจะมีให้ ด้วยการสร้างรายได้ของคุณ ในชีวิตที่อิสระ การทำงานที่เป็นระบบ เพราะเครื่องมือและนวัตกรรมที่ทันสมัย การได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ในที่ที่คุณคาดไม่ถึง การทำงานเป็นทีมและมิตรภาพที่อบอุ่น มาร่วมสัมผัสพร้อมรับสิ่งดีๆ ที่เรามีให้คุณอีกมากมายไปกับเรา J and C ที่นี่มีให้มากกว่าความสำเร็จ